สับล่างไปครับ 3A มีอาการนิดๆนะครับเพชรอู่ทองสับไปครับสับล่างไปครับเตะยกล้อแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเพชรอู่ทองอขวัญเมืองครับเจอปะทะ 3A ไก่ย่าง5ดาวนะครับชกในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลครับที่ลุมพินีเก่านะครับวันที่7มิถุนาปี56ครับ ในพิกัด121ต่อ123ครับ 3A ต่อให้2ปอนด์นะครับเพราะว่าเพิ่งชนะมายังขาดลอยครับสับล่างนะครับ 3A มวยรุ่นพี่นะครับดาร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์ครับตอนนั้นก็กำลังขึ้นมาครับสำหรับเพชรอู่ทองครับวัย18ปีเท่านั้นนะครับเป็นหลานชายแท้ๆของฟ้าสุชนสิทธิ์อครับยอดมวยผู้สื่อข่าวกีฬาปี 43นะครับจอมถีบสายฟ้านี่คือหลานชายของเขาสับล่างแบบ 3A ส่วน 3A ก็ซ้ายไฟลามทุ่งนะครับสับล่างไปแข้งซ้ายนี่ออกได้ไวออกได้คมครับเตะสันกระดูกทั้งนั้นนะครับ เคยเตะขาน็อกมาหลายรายแล้วไม่ว่าจะเป็นเพชรบุญชู FA กรุ๊ปนะครับสับล่างไปเจนพบสาครศิลป์นะครับ ฤทธิเดชววันทวีนะครับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องครับโดน 3A เตะขาเกี้ยงมาหมดแล้วครับขยับเข้าหาครับ 3A เบียดเข้าไปครับสับล่างไปครับสะดุ้งหรือเปล่าครับมวยรุ่นน้องกระดูกอ่อนๆนะครับมาเจอกับมวยรุ่นพี่อย่าง 3A จะเป็นยังไงครับ เบียดเข้าหาครับ 3A ถีบยันสกัดไว้ ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าไป 3A นี่เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานนะครับ6เส้น4รุ่นครับ ส่วนเพชรอู่ทองนี่เป็นดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินครับ2สมัยครับ แล้วก็ยอดมวยไทยนะปี59ครับ สับล่างไหมครับ 3A สะดุ้งหรือเปล่าครับเอาขวาหมัดขวาครับมีอาการนิดๆนะครับเพชรอู่ทองสับไปครับดูครับล้มทั้งยืนนะครับ แต่ก็ยังเก็บอาการอยู่นะครับเบียดเข้าหา 3A ถีบยันมาก็รอดตัวไปครับหมดยกแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่2เลยครับยกนี้ ขยับเข้าหาถีบยันครับ 3A เบียดเข้าไปครับ ตักแทงมาเพชรอู่ทอง รอดไม่รอดครับยกแรกดูว่าจะเจ็บขานะครับเพชรอู่ทองโดนเตะนี่มีอาการเลยครับแข้งขวาของเพชรอู่ทองครับ เบียดเข้าหาครับ 3A กระแทกแจ๊บและสับล่างครับ ถอยเลยครับเพชรอู่ทองถีบยัดหน้าขา อยากหน้าให้ครับเบียดเข้าไปครับแข้งขวามา ขยับขยับยังไงครับก็ไม่รีบไม่ร้อนนะครับค่อยๆนวดไปครับ แข้งคมอยู่แล้วครับเป็นนักมวยที่เตะได้เนียนได้คมครับสับล่างไป 3A หยึกยักอยู่ครับสับไปครับสองแข้งนี้ครับพยายามจะสับคืนนะครับ แต่กระดูกรุ่นพี่ครับกับกระดูกรุ่นน้องนี่มันต่างกันครับ 3A ย่างเข้า30แล้วนะครับ เบียดเข้าหาครับ ขยับเข้าไปครับ ถีบยันแข้งขวามายังไม่เข้าครับ3ฟอร์มหลัง 3A นะครับก็มีชนะหยกพิทยาแล้วก็ชนะเพชรอู่ทองนะครับเสมอกับโพแก้วฝนจางชลบุรีครับขุนเข่าคีมล็อกนะครับเบียดเข้าหา 3A ส่วนเพชรอู่ทองนะครับ3ฟอร์มหลังครับก็มีชนะน้องเบียร์โชคงามวงนะครับหรือก้าวหน้า PK ครับแพ้ 3A คนนี้ครับจังหวะนี้เสียหลักไปหน่อยครับ แล้วก็มีชนะเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับสับล่างนะครับ 3A มีอาการนะครับ ซ่อนยังไงก็ซ่อนไม่อยู่ครับชั่วโมงนี้สับล่างไหมครับ 3A ก็เห็นแล้วครับ แต่ค่อยๆนวดไปนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับเตะเมื่อไหร่ก็สะดุ้งเมื่อนั้นครับสับล่างไปครับเตะยกล้อครับจังหวะนี้ ล้มทั้งยืนนะครับแข้งขวามา เบียดเข้าหาครับขยับเข้าไป สับล่าง อย่างไรครับจังหวะนี้สับไปครับ จะกระจี้หรือเปล่าสับไปครับถ้าไม่มีเชือกนี่ล้มแน่นอนครับเตะยกล้อนะครับแข้งซ้ายไปครับ เบียดเข้าไปครับ ถีบยันมาสับล่างไปครับ กัดฟันแล้วถีบล้มทั้งยืนครับก็ไม่ไหวครับเพชรอู่ทองแต่หลังจากนั้นนะครับเพชรอู่ทองก็มีประวัติขาไม่ดีครับไปแพ้น็อกซุปเปอร์บอลทีเด็ด99นะครับโดนเตะขาน็อกครับ แต่หลังจากนั้นก็ไปแพ้ลุงกิจอีกครับ ดูครับถีบยันไปครับสับและถีบนะครับ ก็ไม่เหลือครับ 3A นี่เตะขาแรงนะครับอย่างไฟที่แพ้และเสียแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับให้กับอาจารย์ฉายครับอาจารย์ฉายชนะก็จริงครับแต่นั่งวีลแชร์นะครับหลังจากลงจากเวทีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ